กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
53 ครับ
มื้อนี้พ่อเทืองได้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ไปเนาะ มาเจอกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่
นี่ครับ
เพิ่นว่าเลขเด็ดเลขดังได้ว่าซั่น เลขมา มีเลขดังมาให้พร้อมครับผม เดี๋ยวพ่อเทืองกำลังจะพาพี่พาน้องไปสอบถามเบิ่งเนาะ คุณบ่าวแอมกำลังถามอยู่พุ่นครับผม
ของน็อตตี้เนาะครับเนาะ อาจารย์น็อตตี้เพิ่นก็เคยให้แม่นครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้บ่าวแอมเราทงนี่ได้เลขพิเศษมาครับ งวดนี้
ของบ่าวแอมตัวไหนครับผมนี่
183 ครับ
183
แม่น โอ้ 183
เลขสวยได้
ผู้เฒ่ามาบอก 183 เมื่อคืนนี่
โอ้
เป็นผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางออกไปนา
อันนี้ของบ่าวแอมเด้อครับผม บ่าวแอมเพิ่นให้ 183 แต่ว่าของอาจารย์น็อตตี้ให้ตัวไหนก็ครับแม่ค้างวดนี้เพิ่นให้ตัวไหนก็
49
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่กัน
นั่น
ให้ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีสี่ แต่ว่าจับตัวให้เพิ่นให้ 49 ของเพิ่นเข้ามาจักงวดล่ะครับผม
งวดที่สาม
งวดแรกที่เพิ่นเข้าตอนนั้นเป็น
ว่าของเขา
43 เข้าตรงๆ เลยบ่
เออ ของเขาเป็น
แล้วงวดที่
ก็มาสอง
เก้า
มา 21 21 ก็ตรงๆ อีก
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นฟันให้เป็น 49 บ่ครับ โอ้ 49 มีบ่ครับผมอยู่ในนี่นี่
หมดแล้ว
โอ้ เบิดแล้วว่าซั่น
เบิดเลยครับ เอา 183 ให้ผมนะครับ เลขบ่าวแอมเราทงครับ
อ้าว
เดี๋ยวสิเว้ารายละเอียดความฝันให้ฟังเด้อครับ
เออ ถ้าฟังนำบ่าวแอมอีกครับผม ฟังเลขอาจารย์น็อตตี้แล้วมาฟังเบิ่งเลขบ่าวแอมนำ
ครับ นี่ 183 แล้วก็ 53 ให้ผมนำเลยครับ เอาชุดใหญ่มาเลยครับ ฝันจัดๆ
เอา เว้าเบิ่งบ่าวแอม
เมื่อคืนนี่ครับ เมื่อคืนนี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยว ให้ตั้งกล้องนะ บ่เคยเว้าความฝันออกจักเทื่อได้นี่ นี่ 53 ก็มาแล้ว
ทุกคนสามารถมีความฝันเนาะครับผม ท่านผู้ชมเนาะ ทุกคนสามารถมีความฝัน บ่ว่าจะเป็นแอดมินเอง หรือว่าคนที่แอดมินมาถ่ายคลิป เพิ่นก็มีความฝัน บางครั้งแอดมินเพิ่นก็ฝันได้แม่นคือกันครับผม ท่านผู้ชม เพิ่นมีโชคมีดวงคือกันได้ บ่าวแอมนี่ถืกอยู่เรื่อยคือกันได้นี่
เป็นแสนก็มีคือกันนะครับ
ถืกเป็นแสนก็มีครับผม บ่าวแอมนี่
เป็นแสนก็มีแล้วครับ
ฟังเบิ่งครับผม
แต่บ่ทันได้บวกเด้อนี่ เดี๋ยวมันสิมีตัวบวกอีก มื้อคืนนี่ครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาหา เป็นผู้หญิง
วันนี้วันที่ 2 ค่ะ
เป็นผู้หญิงครับ มาหา บัดนี้ก็สิซื้อเลข 183 นี่เพิ่นว่าจังซี่ครับ เพิ่นเอาเงินให้ 183 บาท
เอาเงินให้ 183
เอาเงินให้ 183 บาทครับ แล้วก็ตัวที่สองมาให้ 53
โอ้
มาให้ 53 บาท ครับ บาดที่เพิ่นให้บวกกันเอาอีกเด้ เพิ่นให้บวกนี่บ่ได้บวก มาเจอแม่ค้าพอดีเลยตั้งกล้อง
บวก 183 กับ 53 จังซี่บ่ครับ
แม่นครับ มาบวกมันสิได้เท่าไหร่เพิ่นว่า
ห้วย มันก็บวกสองตัวท้ายเท่านั้นแล้วเนาะ ครับ กับ 83 กับ 83 กับ 53 มันก็เป็น 136
แต่ผู้หญิงผู้นี้อันกับบ่เฒ่าปานใด คนผิวคล้ำๆ เป็นคนผิวคล้ำ จักย่างมาแต่ไสบ่ฮู้ แต่มาทางกอไผ่ครับ มาทางกอไผ่หลังบ้านบ่าวแอมเราทงครับนี่
ฝันเห็นผู้เฒ่า
แม่น เมื่อคืนนอนไหลเลย นอนไหลเลยครับเมื่อคืนนี่
183 บวกกับ 53
แม่น มันสิได้เท่าไหร่เพิ่นว่าแนวนี้ แต่บ่าวแอมเราทงนี่เอา 53 กับ 183
236
ได้เท่าไหร่
เนาะ เป็น 236 เนาะ
236
แม่น
บวก 53
แม่น เป็น 236
246
เป็นเท่าไหร่ สอง
236
236 เอาเขียนไว้นำนะครับ
บ่ได้ค่ะ หนูว่า 246 แม่นบ่คะ
นี่เพิ่นใส่เครื่องคิดเลขอย่างดี
ใส่เครื่องคิดเลข
สี่จังได๋เดี๋ยวนี้ อันหนึ่ง 100 กว่า อันหนึ่งก็บวกกับ 50 กว่า ท่องมีสามดาวนี่ตกแล้วครับผม เอาคืนอาจารย์แล้ว
ครับ
236 สลับตัวเลข
มาผู้เดียว ผู้เฒ่าครับ ผมดำได้ บ่เป็นผมขาวเด้
ผู้เฒ่า
แต่ว่าหันใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาวเบิดเลย ผมดำ โตก็ดำครับ เป็นผู้หญิงอะ หุ่นใหญ่ๆ สูงๆ
โอ้
ครับ ออกมาหลังกอไผ่ แต่เพิ่นบ่ได้อยู่กอไผ่ดอก เพิ่นย่างเวียนออกมาทางกอไผ่ มาบอกจังซี่ล่ะ ก็เลยจับเอาจังซี่ ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะนี่
ได้แล้วครับผม บ่าวแอมจัดแล้วครับผม
183 แล้วก็ 53 ค่ะ
เป็น 183 236 แม่นบ่
แต่เพิ่น
แม่น แม่น มัน 183 ตามจริงมันต้องเอา 183 บวก 53 ก็เป็น 236 เป๊ะ
เพิ่นก็สิมาให้เลขอะ แต่บ่ได้ขอเพิ่นเด้
บ่ได้ขอแม่นบ่ บ่าวแอมบ่ได้ขอ
เพิ่นเว้ามาเลย 183 เพิ่นว่า เลขสองตัว 53 เอาไปบวกกันใส่เบิ่งเพิ่นนั้นได้เท่าไหร่เพิ่นว่า ครับ ห่วยไว้
ก็กัน
บวกกี่บ่เนาะครับเนาะนี่ก็ใส่เลย
เอา 183 แล้วก็ 53 แล้วก็ 236
ครับ คันถ้าบวกกันได้เท่าไหร่ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะเอาตัวนี้ก่อน
ใส่หันโซ่เนี่ย
183 กับ 53
ลอตเตอรี่โซ่เนี่ย
ตั้งกล้องของบ่าวแอม คราวหนึ่งครับ
ให้เพิ่นตั้งกล้องก่อนครับผม
เคยถืกเลยได้บ่าวแอม
ถืกเป็นแสนก็เคยถืกมาแล้ว สุดเป็นแสนก็เคยมาแล้ว
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ
ครับ อ้าว นี่ครับ นี่
เลขบ่าวแอมเนาะ
ครับ มีได้มีเสียล่ะครับ กล้าลงทุนก็ลองเบิ่งครับ
แม่น
ไผมักกับบ่าวแอมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม 153 กับ 183 นะครับท่านผู้ชม เอาสามตัวท้ายเนาะ
แต่บ่ได้ฝันมาเป็นปีเลยครับ
แต่ว่า 83 นั่นมักอยู่ค่ะ 83
งวดนั้นฝัน 70 เอฟซีรวยยกช่องพ่อเทือง
83
โอ้
ช่องเฮ็ดคลิปปีกายนี่ครับ ปีที่ผ่านมา 70 เอาปลาทูมาให้เจ็ดตัวปลาตาย ออก 70 จังๆ งวดนั้น
เป๊ะเลยแม่นบ่
ครับ เป๊ะเลยครับ
นั่นเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
ครับเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดนี้ ผู้หญิงมาหา สิเป็นตัวไหนเนาะ
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ก็บ่เฒ่าครับ บ่เฒ่า
บ่เฒ่า
บ่เฒ่า ผมก็ดำปื๊ดเลย คน
สูงๆ ผิวคล้ำ ใหญ่ๆ
ผมยาวบ่คะ
ครับ ผมก็ยาวปาบานี่ละ ธรรมดา แต่คนเป็นคนหุ่นใหญ่
โอ้
ครับ เพิ่นมา
มีทั้งเลข
จนไหล
ของบ่าวแอม
จนไหลเลย ครับ
มีทั้งเลขบ่าวแอม มีทั้งเลขของอาจารย์นอตตี้มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่ง
อาจารย์นอตตี้
ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ
แม่ค้าคะ อาจารย์นอตตี้ มาแรงตัวไหนคะ
ครับผม
49 ค่ะ
โอ้ 49
49
ครับผม
แต่ว่า 49 นี่เกลี้ยงแผงแล้ว
บ่ได้ติดแผงเลยค่ะ
โอ้ สั่งก่อน สั่งล่วงหน้า
เขาเจ้าสั่งแล้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เอาเนาะ เดี๋ยวพ่อเทืองจะสรุปตัวเลขให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ
รวยนำกัน
รวยยกช่องครับผม รวยยกช่องครับ รวยกับบ่าวแอมเนาะ รวยกับแม่ค้าครับผม
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของบ่าวแอมเลาะท่งเนาะครับผมเนาะ ฝันเห็นผีแม่ญิงร่างใหญ่ดำได้ครับผม ย่างมาทางกอไผ่ โอ้ย หลังบ้านเพิ่นมีกอไผ่ดีครับท่านผู้ชมเนาะ มาบอก 183 กับ 53 แต่เพิ่นบอกว่าให้ร่วมกันเอา บวกกันเอา บวกกันแล้วก็เป็น 236 เพราะว่า 3 บวก 3 เป็น 6 5 บวก 8 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 บวกกับ 1 เป็น 2 ก็ได้ 236 กับ 49 เนาะครับผมเนาะ 497 491 เป็นเลขของอาจารย์นอตตี้ที่แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นเอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ไผมักชุดใดตัวใดก็ลองพิจารณาเอาเอง ถ้ามักตัวเลขของบ่าวแอมก็ 183 53 236 49 ถ้าเลขของอาจารย์นอตตี้ก็ 497 491 ที่แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นเอามาแบ่งให้เนาะครับผมเนาะ เอา สุดท้ายนี้ท่านใดที่มาชมคลิปนี้ขอมีโชคเด้อครับผม ให้ถืกสามตัวตรงๆ สองตัวจังๆ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสเด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นสีผึ้งน้องช้าง สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ในบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา